ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
สวัสดีครับก็ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้นะครับผมนะครับได้ทำการนะครับทำเคสช่วยเหลือนะครับ พี่พี่ชายเป็นอะไรมาครับที่ที่ป่วยครับตอนนี้
เป็นหลายโรคครับ
เป็นหลายโรค
ครับ
เห็นว่าผ่าตัดไตด้วย ใช่ไหมเหลือไตข้างเดียว
ครับ ครับ
ฉี่บ่อยด้วย
ครับ
อืมทีเนี้ย ผมเองอะนะครับ ก็คือได้รับนะครับ การติดต่อจากเพื่อนของพี่ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะพี่ไม่ได้ดูดู TikTok เลย
เคยดูผ่านๆครับ
เคยดูผ่านๆเคยดูผมไหม
เคยดูเคสอะไรที่ลอก
เคยไหม ลอกทองเอ่อทองคำเปลวเหรอ
อะไรลอก ใช่ใช่
อ๋อพี่เคยดูแค่นั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าผมมีเคสช่วยเหลือเราก็ช่วยไม่ได้ดูใช่ไหม
ครับ ใช่ครับไม่รู้ครับ
แล้วเพื่อนมาบอกพี่รู้สึกยังไงเพราะว่าเนี่ยชุดเนี้ยวันสุดท้ายเลยขาดนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ตัดสินใจยังไง
ก็ ดีใจครับที่ได้มีคนช่วยเหลือแบบนี้
มันมันหมดมันหมดทางเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ดอกเบี้ยแพงไหมครับ
ก็สามหมื่นสี่หมื่นนะครับ
สามหมื่นสี่หมื่น
ครับ
จริงๆเนี่ยผมเห็นแค่รูปนะครับผมเห็นแค่รูปแต่ว่าผมอะไม่รู้หรอกว่ามูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่มูลค่าทั้งหมดที่ไถ่ถอนนี่เกือบห้าแสนบาทเลยนะครับ
ครับครับ
แล้วมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแบบถ้าผมไม่ช่วยพี่ก็จะไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยมันจะสามารถที่จะมีเงินเหลือไปให้พี่หรือเปล่า
ครับผม
เนาะแล้วเวลาผมโทรไปหาพี่พี่ก็แบบเหมือนกับเหนื่อยเนาะ
ครับ
อาการเป็นยังไงบ้างพี่
พูดไม่ถูกครับ
พูดไม่ถูกแล้วตอนนี้รักษาค่าค่าหมอเห็นพี่บอกว่ามีค่าค่านู่นค่านี่เยอะแยะมากมายเลยเลยทำให้ชุดนี้ต้องทยอยไปจำนำตลอดเลย
ครับ
หมดที่จะไปต่อดอก
ครับ
เนาะ เอาอย่างนี้ครับพี่ครั้งแรก ครั้งแรกนะครับ ที่ที่ผมติดต่อไปเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับไม่คิดว่าจะติดต่อมา แค่เห็นทักไลน์ทักแชทมาก็ไม่อ่านไม่ตอบ
อือฮึ
จนผมหลับๆอยู่ก็โทรมานะครับเมื่อวาน
อืมคือทางร้านอาจจะไม่ค่อยว่างนะครับเพราะว่าทางร้านก็ทำงานหลายๆเคสที่ให้เราไปช่วยบางเคสก็อยู่ไกลแต่ของพี่ก็อยู่ไกลนะแต่ว่าทางน้าผมอาสานะหยุดงานไปช่วยเลยนะน้าที่ที่ไปหาพี่ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ครับ
ตั้งตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเขาเดินทางตั้งแต่แปดโมงเช้าไปหาพี่ที่กรุงเทพพอพอไปหาปุ๊บเนี่ยน้าผมก็ติดต่อพี่โอนเงินก็มากันก็ไม่ได้วุ่นวายกันนิดนึงนะครับต้อง ต้องจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นอีกนะครับกว่าจะมาถึงสระบุรีตอนนี้ก็บ่ายสิบ่ายสองแล้วเนาะพี่กินอะไรไปยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะเพื่อนๆครับผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับไปพร้อมกันนะครับก็คือที่พี่ไถ่ถอนมาทั้งหมดเนี่ย เกือบห้าแสนบาทนะครับต้นทุนอยู่อยู่ลักษณะนี้เลยนะครับก็คือคุณพี่เนี่ยไม่มีเงินเติมน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าเอาตรงๆเลยคุณพี่บอกมันหมดจริงๆนะครับทางร้านก็ให้น้าเนี่ยให้ไปให้ไปก่อน สองพัน บาทเพื่อเติมน้ำมันมาที่นี่นะครับแล้วก็จะทำให้โปร่งใสเลยนะครับพี่ได้ทองไปเท่าไหร่ได้เงินไปเท่าไหร่ก็เอากลับไปเท่านั้นพระส่วนไหนที่พี่อยากเก็บไว้นะครับถ้ามันเกินราคานะครับพี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลยนะครับอันนี้ผมช่วยจากใจนะครับนะครับแล้วก็จะมีค่าไถ่ถอนนะครับแล้วก็มียอดเติมน้ำมันของพี่นะครับแล้ว เดี๋ยวผมจะแยกก่อนจริงๆแล้วเนี่ยยอด ห้าแสน ถือว่าเป็นยอดที่เยอะมากๆสำหรับงานเลี่ยมพระ เดี๋ยวแหวนเดี๋ยวค่อยๆแยกโซนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะขออนุญาตแยกโซนก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคครับพี่ตอนนี้นะครับน้องได้แยกนะครับทุกสัดส่วนมาให้พี่แล้วนะครับนะครับผมพี่ยืนไหวไหม
ไหวครับ
ยืนไหวนะเดี๋ยวถ้าไม่ไหวบอกผมนะ อ่าถ้าไม่ไหวบอกผมได้ดื่มน้ำแล้วนะเมื่อกี้
ครับ
นะครับโอเคครับเท่าที่ผมมองมีโอกาสนะครับมีโอกาสมากๆนะครับเพราะว่าเรามีทองนี่โซนนี้ เก้าสิบหกจุดห้า โซนนี้เป็นทองพระเครื่องทองคำพระเครื่องทองคำเนี่ยเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่โดยประมาณเนี่ยสี่เหรียญละใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะมีสร้อยโกเมนนะครับข้อมือ เท่าที่ผมมองในสัดส่วนนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะนำทุกอย่างเนี่ยไปเอ็กซเรย์นะครับเพื่อที่จะประเมินราคาให้ไปพี่ไปเอ็กซเรย์กันครับแบบรวดเร็วเลยนะเคสนี้นะที่ตอนนี้นะครับเราก็ได้เอ็กซเรย์มาเยอะมากมายนะครับมีหลายเปอร์เซ็นต์นะครับมีเจ็ดสิบห้ามีเจ็ดสิบเจ็ดมีเก้าสิบห้ามีเก้าสิบแล้วก็มีแปดสิบสี่เดี๋ยวดูองค์นี้นะครับว่าเป็นทองคำหรือเปล่านะครับจากกราฟนะครับเป็นทองแดงนะครับชุบนะครับ ไม่ใช่นะครับอันนี้ อ่ะพี่ไปเป็นอย่างอื่นกันครับถือไปเลยครับ
คือก็เลยอาจจะกรอบดีใช่ไหม
กรอบดีกรอบดีถือไหวไหม
แล้วนี่นี่พระนี่พระอะไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับเดี๋ยวผมไปส่งให้ นะครับผมประเมินคร่าวๆเนี่ยขั้นต่ำห้าแสนห้าหมื่นบาทตอนนี้ผมอ่ะ อ่าว่าเกินอยู่แล้วนะครับและเป้าหมายที่จะไปหกแสนที่พี่บอกเนี่ย
ไม่ได้ปิดแมสเลย
มันก็ต้องดูน้ำหนักโดยแท้นะครับพี่ว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้ พี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีครับ
รู้สึกไม่ค่อยดี
นะ
รู้สึกไม่ค่อยดีหมายถึงไม่ค่อยดียังไงครับ ไม่ค่อยดีกับการประเมินเหรอครับหรือยังไงครับ
ใช่ครับแต่ดูแลเดี๋ยวก็ได้มากขึ้นมากกว่ามั้งเพราะว่าพอเห็นดู
ก็ก็นี่คือการประเมินเพราะว่า เซียนขนาดไหนก็ตามไม่สามารถที่จะรู้ว่าน้ำหนักอยู่ในกรอบเนี้ยเท่าไหร่
ครับผม
นะครับมันเป็นแค่การประเมินขั้นต่ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นว่าที่ขั้นต่ำประเมินไว้ห้าแสนห้าเนี่ยเออห้าแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยมันคือการประเมินขั้นต่ำจะไม่ต่ำไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปลุ้นเอาดาบหน้าอีกเพราะว่าผมถ้าผมประเมินสูงถ้ามันไม่ถึงมันก็ฟาวฟาวผม คุณพี่ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับยอดของเราอยู่ที่เอาเอากลมๆเลยตัวเลขกลมๆคือห้าแสนบาทนะครับที่ไถ่ถอนออกมานะครับส่วนเซตนี้นะครับที่คุณพี่อยากจะเก็บไว้เดี๋ยวถ้าอันนี้ได้เกินห้าแสนแล้วนะครับชุดนี้พี่เก็บไว้ได้เลย
ครับ
นะครับพี่เก็บไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณพี่อยากจะได้เงินเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเซตนี้ถ้าสมมติว่าขายได้หกแสนหรือเจ็ดแสนบาทก็ไม่ต้องขายเซตนี้นะครับพี่ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกของพี่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้พี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับก็ดูตาม TikTok ที่ลงมาจากบางคนจำนำได้สามหมื่นก็มาได้เงินกลับไปตั้งหกหมื่น
อืม
ได้เกือบเท่านึง
มันก็มันก็อยู่ที่บางคนบางคนก็โชคดีได้เยอะบางคนก็ยอดจำนำเต็มก็มีนะครับคุณพี่เพราะฉะนั้นก็หวังว่าของพี่เนี่ยขอให้มีส่วนต่างในส่วนนั้นเยอะๆแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ไปไปลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักกันแล้วนะครับ มาเลยครับพี่ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ชั่งน้ำหนักทั้งหมดแล้วนะครับ น้ำหนักก่อนหลอมอยู่ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ไปดูที่จุดหลอมนะครับว่าหลอมออกมาแล้วนะครับจะเป็นลักษณะไหนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเราไปดูกันนะครับ
ครับ
ผมก็เหนื่อยละนะลุยทั้งวันเหมือนกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ขอให้ทะลุไปจนถึงเจ็ดแสนบาทที่พี่ตั้งเป้าหมายแต่จริงๆเป้าหมายของพี่เพียงหกแสนแต่ผมอยากให้ไปถึงเจ็ดแสนนะ
ครับ
นะครับพี่จะได้เงินกลับไปใช้โอเคนะครับไปได้เลยครับพี่ยกไหวไหม
ครับ
หนักอยู่นะ นะไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้พี่ พี่ครับเสร็จแล้วนะครับ
นะ
สอง
ราคายังไม่ได้ลองเลย
อ๋อพระที่นี่จะไม่หลอมนะครับพี่ ที่นี่จะไม่หลอมพระเดี๋ยวผมซื้อตามเปอร์เซ็นต์ให้ นะครับเดี๋ยวผมซื้อตามเปอร์เซ็นต์ให้ไม่หลอมมีจรรยาบรรณอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับคุณพี่ครับได้มาทั้งหมดสามแท่งแล้ว นะครับสีนี้จะสวยกว่าเดี๋ยวผมเพราะว่าผมแยกโซนให้นะครับผมแยกโซนระหว่างเปอร์เซ็นต์พระกับเปอร์เซ็นต์ทองที่ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับ พี่จับยัง ลองจับดูครับเป็นของของพี่นะ ลองจับดู
นะ
ไปลุยกันต่อ พี่ครับเป็นยังไงบ้างไปดูหลอมกับการเอ็กซเรย์
ก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเพราะว่าเป็นอะไรเป็นเหนื่อยเหรอครับ
ครับ อ่าก็ดูก็ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขียนนี่นะครับ
อืมแล้วไม่ได้ดูตอนเขาเอ็กซเรย์เหรอครับพี่เขาเอ็กซเรย์
ก็ดูเขาอีกเลยก็ดูเครื่องอยู่ครับ
ก็ก็ดูเครื่องนะตรงนะ
ครับ
โอเคตรงนะเดี๋ยวเอ่อเราจะชั่งน้ำหนักกันแล้วแล้วก็คิดเงินกันแล้วนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเราจะไปได้ถึงขนาดไหนเนาะอ่ะชั่งน้ำหนักเลยครับ หนึ่งร้อย
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์
กับอีกเก้าสิบหกกรัมนะครับเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ เจ็ด
หนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ
ใช่ไหมประมาณเศษจุดนี่
อ่า อ่าโอเคที่หายไปก็เพราะค่าค่าเทียนค่าสกปรกนะครับถือว่าไม่หายนะครับแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่าทองเก็บทองได้ดีนะครับในการหลอมก้อนนี้ล่ะ อืมก้อนนี้ก็โอเคมากนะครับไม่หายเลย ตอนนี้ออกมาแล้วพี่นะทั้งหมดนะครับ รวมนี้ด้วย นะครับทุกอย่างนี้พี่ได้คืน
ครับ
นะครับแล้วก็พระนะครับได้คืนไปทั้งหมดนะครับพระได้คืนไปทั้งหมดนะครับอันนี้
ครับ
สร้อยเพชรพลอยนะครับได้คืนทั้งหมดนะครับ พี่จะได้คืนเซตนี้ไปด้วย
ครับ
เซตนี้ก็มูลค่าเหยียดแสนเหมือนกันนะนะครับออกมาแล้วนะครับพี่จริงได้เท่านี้ครับ นะครับ
หกแสน
ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
ครับ
อันนี้พอพอยัง พอแล้วเนาะอันนี้พี่จะได้เก็บไว้ใช้
ครับผม
เนาะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยินดีนะแล้วก็ขอให้พี่สุขภาพดีขึ้นนะ
ครับผม
นะครับ พี่ฝากบอกพี่มารับการช่วยเหลือ พี่ อยากจะบอกอะไรกับผมแล้วก็ทีมงานบ้างครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
พูดไม่ออกเลย
ไม่รู้พูดไม่ออกเลย
นะครับ
นะ
โอเคแล้วพี่ฝากบอกคนใน TikTok ไหมครับว่าถ้าเมื่อลำบากแล้วถ้า
ให้คิดถึงนะโมครับช่วยเหลือจริงไปหาจริงครับ
โอเค
ตอนแรกก็นึกจะโดนเป็นพวกมิจฉาชีพเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่คิดว่าจะจะช่วยเหลือจริงๆขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะ
นะ
นะก็ไม่ไม่คุยกับพี่มากเพราะว่าพี่ต้องใช้พลังงานเดินทางต่อด้วยสุขภาพไม่ดีนะครับผมก็ยินดีนะครับถ้าใครลำบากนะครับขอความช่วยเหลือมาถ้าเราช่วยได้เรายินดีไปหานะครับแต่ถ้าไกลเกินไปเนี่ยเราอาจจะช่วยไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้นะครับก็ขอบคุณคุณพี่นะครับขอให้พี่ชายนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็
ครับ ครับ
สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่
ครับอะไรครับ
ทุกอย่างคืนให้นะครับวันนี้พี่ก็จะได้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับจากจาก วันนี้จะโดนยึดแล้วแต่ว่าวันนี้กลับมานะครับในในอีกบริบทหนึ่ง
ครับผม
นะไปสู้ต่อพี่
ขอบคุณครับ
โชคดี
ขอบคุณมากครับ
โชคดีครับโชคดีครับ